แล้วโอ้โหนี่ครับใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบโอ้โห นะฮะ จุดยึดต่างๆต้องแน่นจริงๆนะครับใน รถออฟโรดนะครับ ทำไมงั้นกระโดดทีเดียวนี่กระเด็นออกมาจากรถได้เลยนะครับ คาดเข็มขัดนิรภัยให้ดีด้วยนะครับทั้งนักแข่งแล้วก็เนนะครับ ตามกันมาเลยนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่4นะครับส่วนคู่ที่5นะครับขออนุญาตย้ายไปเป็นคู่สุดท้ายนะครับแจ้งกรรมการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นคู่ต่อไปจะเป็นคู่ที่6ครับคู่ที่6หมายเลข46และ25นำรถเข้าเตรียมความพร้อมที่จุดสตาร์ทได้เลยนะครับคู่ที่6หมายเลข46กับหมายเลข25พบกันนะครับ46ชะอำออฟโรดชงไพจูเนียร์และหมายเลข25หนองปรือออฟโรดนะครับนำรถเข้าจุดสตาร์ทได้เลยนะครับ เป็นการแข่งที่นะครับใน ลายนะกับเที่ยวป่า body เต็มครับหมายเลข49และ74เข้ามา เลยเดียววุดมาแล้วครับขอทางให้เนด้วยนะครับขอทางให้เนด้วย ทางนะครับจะไปขวางทางโอ้โห อย่าไปยืนใกล้หลักนะครับเดี๋ยวนี้ ไหนเป็นหลักคนไหนเป็นคนนะฮะ นะครับโอ้เมื่อกี้ก็พลาดไปแล้วทีหนึ่งครับ นะครับคู่ที่6ครับ46